ให้มาร้องเพลงนี้ชูมือขึ้นอย่างนี้ร่วมกันร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลาย
สวัสดีค่ะ แอนค่ะ อารยาเหล็กทองนะคะ ปัจจุบันทำงานเกี่ยวกับฟรีแลนซ์ค่ะ เกี่ยวกับการออกแบบป้าย ออกแบบโลโก้ ออกแบบไวนิลนะคะ แล้วก็ทำงานเป็น staff event ค่ะ อยู่ในวงการของนางงามนะคะ อย่างเช่นนางสาวไทย แล้วก็มิสแกรนด์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะว่าแอนเชื่อพระเจ้าได้ยังไง แล้วพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตแอนยังไงบ้างค่ะ แอนมาเชื่อพระเจ้าได้ยังไงนะคะ คือตอนนั้นเนี่ยแอนเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงปีสองค่ะ แล้วก็ไปเจอกับชาวต่างชาติคนหนึ่งค่ะ เขาชวนมาสนทนาภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่ว่าพาแอนไปที่โบสถ์ค่ะ หลังจากที่แอนไปโบสถ์นะคะ ตอนนั้นคือไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ คิดแค่ว่าไปเอาภาษาอังกฤษก็พอค่ะ ไปเรียนแค่ภาษาอังกฤษ แล้วหลังจากนั้นนะคะ มันจะเป็นช่วงของเวลาการนมัสการ เขาก็ชวนแอนมาร้องเพลงด้วยกัน มานมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ ทุกคนร้องเพลงนมัสการอย่างสนุกสนานเลยค่ะ แอนก็ได้แต่ยืนยิ้มมองทุกๆคนมีความสุขนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพลงนมัสการเหล่านั้นก็แตะต้องจิตใจค่ะ แอนรู้สึกว่าพระเจ้านะคะได้พูดกับแอนผ่านทางบทเพลงนมัสการเหล่านั้นค่ะ คือแอนเนี่ยเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง แล้วแอนก็จะเหมือนมีห้องของตัวเองเนี่ยปิดล็อกเอาไว้ ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่อยากให้ใครเห็น ไม่อยากให้ใครเข้ามาเจอ แต่ว่าพระเจ้า ก็เคาะประตูเหล่านั้นนะคะ เคาะอยู่เรื่อยๆ จนแอนแบบว่า ยอม ยอมที่จะเปิดประตูบานนั้นออกเพื่อที่จะให้พระเจ้าเข้ามา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้ามอบของขวัญที่ดีที่สุดให้กับแอนค่ะ พระเจ้าบอกแอนเสมอค่ะว่าพระเจ้ารักแอนนะ แอนมีคุณค่านะ แล้วพระเจ้าเนี่ยบอกกับแอนอีกว่าแอนไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้วนะ พระเจ้าอยู่เคียงข้างแอนเสมอค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ แอนร้องไห้ค่ะ พระเจ้าแตะต้องแอน พระเจ้าแตะต้องจิตใจแอน ทำให้แอน อ่อนไหว ทำให้แอนถ่อมลง แล้วหลังจากนั้นคือแอนก็รับเชื่อค่ะ หลังจากที่เชื่อพระเจ้าแล้วนะคะ ชีวิตของแอนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง คือปกติแล้วอ่ะแอนเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นค่ะ แอนเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง เอ่อ แต่ว่า พอพระเจ้าเข้ามาเนี่ย พระเจ้าก็ทำให้แอนเนี่ยเปลี่ยนแปลงมากขึ้น แอนรู้สึกอบอุ่นขึ้นเมื่อมีพระเจ้า แอนรู้สึกถึงความรักที่พระเจ้าให้ แอนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีคุณค่ามากขึ้น แรกๆเลยเนี่ยแอนก็แบบดื้อกับพระเจ้ามาก ดื้อกับพี่เลี้ยงมาก ใคร จะสอนอะไร ใครจะเตือนอะไรแอนก็ไม่ฟัง แอนจะชอบเถียง เพราะว่าแอนมองว่าไม่มีใครเข้าใจแอนได้จริงๆ มีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่เข้าใจแอน แต่พอได้เรียนรู้มากขึ้น พอได้ศึกษาพระเจ้ามากขึ้น ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ทำให้แอนรู้ค่ะว่า พระเจ้านั้นรักแอนมากขนาดไหน แล้วพระเจ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง แอนมากขนาดไหนด้วยค่ะ ทุกวันนี้นะคะแอนก็ ติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น เชื่อและไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้นค่ะ ยิ่งช่วงไหนที่รู้สึกว่ามีวิกฤตหรือว่ามีความทุกข์ยากลำบาก แอนก็ต้องพึ่งพาพระเจ้ามากขึ้น ต้องไว้วางใจพระเจ้ามากขึ้น แอนพยายามที่จะไม่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ แอนพยายามที่จะเอาพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางในชีวิตของแอน แอนยอมวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่พระบาทของพระเจ้า แล้วก็ขอให้ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ เพราะว่าแอนนั้นอยากเติบโตค่ะ อยากที่จะรับใช้พระเจ้า แล้วก็อยากเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ค่ะ ในการอ่านพระคัมภีร์นะคะ การเฝ้าเดี่ยว อธิษฐาน นมัสการ หรือว่ามีสามัคคีธรรมกับพี่น้องทุกๆคนคนอื่นๆนะคะ มันก็ทำให้แอนเนี่ยติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ทำให้ เอ่อ ทำให้แอนเนี่ย มีความเชื่อและความไว้วางใจในพระเจ้ามากขึ้น พระเจ้าสอนให้แอนรู้ว่า ในแต่ละวันเราจะดำเนินชีวิตไปยังไง แน่นอนว่าสังคมภายนอกเนี่ยมีอะไรให้เราให้เราเรียนรู้เนี่ยเยอะมากขึ้น มีอะไรที่เราต้องเผชิญอีกหลายอย่าง การที่เราจะออกจาก safe zone ของตัวเองได้เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากสำหรับแอนนะคะ แต่แอนก็มีความเชื่อและไว้วางใจว่า พระเจ้าน่ะ จับมือแอนตลอด แล้วพระเจ้าพร้อมที่จะเดินเคียงข้างแอนไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นแอนพอมีแอนพอแอนมีความมั่นใจแล้วใช่ไหมคะ แอนก็พร้อมที่จะออกจาก safe zone แล้วก็เดินออกไปเพื่อเผชิญหน้ากับโลกภายนอกค่ะ ค่ะ แอนก็ขอหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีความทุกข์ยากลำบากขนาดไหนหรือว่า อยู่ในช่วงเวลาไหนก็ตาม แต่พระเจ้าก็มีช่วงเวลาที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนเช่นกัน พระเจ้ามีของขวัญที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนเช่นกันนะคะ อยากให้ทุกๆคนเนี่ยจงเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าค่ะ ว่าพระเจ้านั้น มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราแน่นอน ค่ะ แอนก็อยากจะขอหนุนใจสำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะคะ ให้ลองอธิษฐานเปิดใจกับพระเยซูดูค่ะ เพื่อที่ให้พระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงจิตใจ เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ เหมือนที่พระองค์ เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของแอนค่ะ ยังไงก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
ร้องเพลงจากใจที่เคยแตกสลายเพื่อสรรเสริญแด่พระองค์ผู้มีความรักมั่นคงผู้พาเราผ่านพ้นวันร้ายๆผู้ที่ทำให้เราได้รู้จัก ความรักที่แสนยิ่งใหญ่เมื่อรวมร้องกันในสุดหัวใจ และถวายแด่พระองค์